การอบรมเชิงปฏิบัติการกีฬาเปตอง เปตองเพื่อสุขภาพ ประจำปีงบประมาณ 2568 เดือนมิถุนายน ถึงสิงหาคม 2568 ณ สนามเปตองศูนย์กีฬาสะพานหิน สนับสนุนโดยกองการแพทย์เทศบาลนครภูเก็ต ครูมวยนายธัญวัฒน์ อินกลับ วิทยากรผู้ฝึกสอนเปตองเทศบาลนครภูเก็ต อบรมเปตองได้ให้ความรู้สอนแก่ผู้สูงวัยได้ฝึกฝน เพื่อสุขภาพดีกลุ่มในชุมชน ฝึกได้ผลดีทั้งกำลังกาย โครงการดีมีสาระได้ประโยชน์ จัดเพื่อโปรดประชาชนคนทั้งหลาย เทศบาลนครภูเก็ตโชว์นโยบาย ได้ขยายกิจกรรมประจำปี ผู้สูงวัยไร้โศกมีโชคลาภคุณภาพชีวิตเป็นเลิศประเสริฐศรีโครงการเทศบาลท่านทำดี ทุกๆปีจรรโลงจัดโครงการ1 ปีครั้งผู้สูงวัยได้ประโยชน์ ที่มานโปรดสอนความรู้ปูพื้นฐาน กิจกรรมการครบงบประมาณ เทศบาลโปรดทราบกราบด้วยใจ โครงการมีประโยชน์โปรดสืบสาน
ลง
เพื่อบรรดานานทานยกสุขสดใส
แม่เสือกวางแม่เสือกวางลงสนามได้
คุณภาพชีวิตสู่ผู้สูงวัย
แม่เสือกวางให้ลงสนามได้แล้วเขารออยู่
ปลอดโรคภัยชีวิตพ้นติดเตียง กีฬาเปตองบังคมสมเด็จย่า ประทานมาประชาชนพ้นความเสี่ยง ออกกำลังไม่พึ่งยามาพร้อมเพรียง สุขอยู่เคียงลูกหลานนานร้อยปี สุธรรมกิจไพบูลย์ทวี ร้อยกรอง และไอเสียงภาษาไทย สื่อสามมิติ
ไปรอตรงนั้นไม่ได้มันไปหาลูกไม่เจอ แล้วลูกอยู่ข้างหลัง
<laughs>
นั่งรอค่ะ เพราะว่าทีนึงเขาชนะไปแล้ว
ตอนนี้กำลังแข่งเปตอง ผู้สูงอายุ รุ่น 60 ปีขึ้นครับ มีประมาณ 60 คนวันนี้ แข่งรอบ เริ่มต้นจาก ไม่เป็นเลยครับ แล้วก็มาเริ่มต้นเล่น ตอนนี้ก็ได้ผลงานแล้วก็ได้ประสบการณ์ แล้วก็ผ่านไปเล่นระดับโปรได้ในอนาคตครับ ขอบคุณมากครับสำหรับที่
เมื่อก่อนท่านเป็นผอ.ที่ไหนครับ
ผอ.กศน.เมืองภูเก็ตครับ
ครับนี่ท่านผอ.นะครับที่มาร่วมแข่งเปตองวันนี้ครับเห็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ยังมาร่วมกันเพราะฉะนั้นน้องๆทั้งหลายนะครับที่อายุตั้งแต่60 ปีใช่ไหมครับ
ครับผม
มาร่วมเล่นได้นะสนามเปตองสะพานหินศูนย์กีฬาสะพานหินนะครับที่จัดให้เล่นโดยของ
ครับ ครับ
ทีมของเทศบาลโดยกองการแพทย์เทศบาลใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์หลังจากที่อาจารย์เล่นแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็มีการ ได้ความรู้ประสบการณ์แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นอีกระดับหนึ่งทำให้ผู้สูงอายุมีกำลังใจแล้วก็มี ประสบการณ์แล้วก็อนาคตจะได้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นผู้นำในชุมชนได้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอทราบชื่ออาจารย์หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
อาจารย์
อาจารย์สุชาติคงพงศ์ครับผอ.ศูนย์กศน.เมืองภูเก็ตครับขอบคุณมากครับ
ผอ. ครับก็ครับอย่าลืมนะครับมาที่ผู้สูงอายุนะครับคือการฝึกอบรมต่างๆเหล่านี้นะครับที่เล่นเปตองนี้อาจจะพ้นภาระในการติดเตียงนะครับอาจจะเราไม่ต้องใช้ยาอะไรเพื่อการออกกำลังกายนี้เป็นยาวิเศษนะครับออกกำลังกายเป็นยาวิเศษใช่ไหมครับอาจารย์
เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับเป็นเรื่องจริงครับทำให้เรามีพลังและก็ทำให้เรา
ครับ ครับ ครับ
ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพที่ดีไม่ต้องอยู่บ้านติดเตียงแล้วก็ไม่ต้องเข็ดๆเมื่อยๆมาคลายเครียดกับ ชมรมผู้สูงอายุตรงนี้นะครับขอบคุณเทศบาล นครภูเก็ตมากครับขอบคุณมากมากครับ
ครับหลังจากนั้นแล้วอาจารย์มีจิต มี จิตใจเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกสุขภาพจิตนะครับ
ครับทำให้มีความเพลิดเพลินทำให้มีความคลายเครียดทำให้มี ความสมองได้ปลอดโปร่งแล้วก็มีเพื่อนๆสมาชิกที่มาร่วมวันนี้ทุกคนก็ต่างมีอารมณ์และก็มีจิต ที่จะไปสร้างให้กับลูกกับหลานเรื่องเปตองของภูเก็ตนะครับได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ
มีผลทางความจำความรู้ความอะไรที่หลงหลงลืมลืมมันดีฟื้นได้ไหมครับ
ครับดีมากครับทำให้สมองกลับคืนมามีความจำที่ดีขึ้นแล้วก็สายตาดีขึ้นแล้วก็สุขภาพร่างกายกระดูกแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อแข็งแรงครับแล้วก็มีพลัง ทำให้ เปตองสำหรับผู้สูงอายุเจริญขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ครับ ครับนี่คือคำที่ผอ.นะครับท่านเป็นผอ.ก็ได้ให้อะไรต่างๆแก่ผู้ที่จะมาฝึกเปตองนะครับได้ในสนามแห่งนี้ทั้งหมดมีทั้งหมด12สนามใช่ไหมอาจารย์ทั้งหมด12สนามที่ไว้บริการนะครับสำหรับผู้สูงวัยด้วยนะครับปกติก็มีวัยรุ่นเยาวชนอะไรเข้ามาแข่งเข้าเป็นระดับ ระดับประเทศนะครับ มีรางวัลระดับประเทศมีเหรียญทองเหรียญอะไรมาแล้ว เพราะฉะนั้นสนามแห่งนี้เป็นสนามที่ได้มาตรฐานนะครับ มาตรฐานที่สุดนะครับในคิดว่าในภาคใต้นี้ก็
ครับอันดับหนึ่งในภาคใต้เลยครับเป็นสนามที่ดีมากและไม่มีความพร้อมทุกอย่างไม่ว่าด้านบริการห้องน้ำที่พัก
ไม่แพ้ที่ไหน
ที่สำหรับ นั่งพักผ่อนแล้วก็มาคลายเครียดแล้วก็มี น้ำมีอาหารในบริการครับทำให้มาแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็จิตใจ โปร่งปลอดโปร่งแล้วก็มีความแข็งแรงทางด้านสมองทางด้านจิตใจนะครับดีมากครับขอบคุณมากครับ
นี่คือเทศบาลนครภูเก็ตนะครับที่ให้บริการแก่ประชาชนทุกเพศทุกวัยมาลงในสนามเปตองแห่งนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับ ในการที่ออกกำลังกายให้กับผู้สูงอายุและเยาวชนของชาติด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับผอ.
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ